พลังงานสะอาดนะครับ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ โชบรธายี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลรับรออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับผมวันนี้ผมมาติดตั้งกังหันตีน้ำระบบโซลาร์เซลล์ที่บ้านพักส่วนตัวผมครับ ที่ผมใช้ ระบบ โซลาร์เซลล์นะครับเครื่องกังหันตีน้ำของคุณสุเมธเนี่ยผมก็มีความมั่นใจในคุณภาพนะครับในคุณภาพของ ที่ได้เห็นจริงแล้วว่าโอเคคุณภาพเยี่ยมจริงแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ศึกษามาพอสมควรนะครับเรื่องเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับทีนี้ผมก็มีความตั้งใจว่า จะใช้เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานให้กับทุกคนได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับซึ่งผมก่อนหน้านี้ผมก็ได้ติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์ที่บ้านพักของผมมาก่อนแล้วแล้วก็ใช้ระบบสูบน้ำตีน้ำ ไอ้ต้นต้นทุเรียนข้างหน้าเนาะที่ผมปลูกครับต้นทุเรียนไอ้ต้น ไม้ ทุกๆทุกๆข้างๆข้างๆรอบๆบริเวณสวนผมเนี่ยครับต้นปาล์มอะไรพวกนี้ผมก็ระบบตีน้ำเพื่อ เป็นการนะ พูดง่ายว่าเราใช้พลังงานสะอาดใช้ พลังงานจากธรรมชาติแสงอาทิตย์ นะเราไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วที่ผมก็อยากจะให้เป็นตรงจุดจุดนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับทุกๆคนนะครับเพื่อเอาเป็นแบบอย่างมาศึกษาดูดูงานได้นะครับเพื่อจะได้ อยากให้ทุกคนได้ ไปเอาไปจำไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ให้กับลดต้นทุนในการ ในค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญครับทุกคนครับ ครับนี่ตอนนี้ผมก็ติดติดตั้งกังหันตีน้ำนะครับอยู่สามจุดนะครับนี่จุดที่หนึ่งครับนี่เป็นสระบัวแล้วก็มีมีปลา มีอะไรผมเลี้ยงปลาด้วยนะครับแล้วมีจุดจุดที่สองครับสระใหญ่ครับผมติดติดอยู่อยู่สองจุดนะครับ เพื่อว่าให้น้ำไหลเวียนได้สะดวกได้เออและบำบัดน้ำน้ำไปด้วยแล้วก็เป็นการให้ออกซิเจนปลาเพื่อจะได้เติบโตเร็วขึ้นนะครับแต่หลังจากนั้น อย่างอย่างระบบ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนอาคารนะครับผมก็ทำ ไว้ไว้ไว้ใช้ไฟในบ้านสำหรับปั๊มน้ำขึ้นแท้งนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำปั๊มน้ำสดรดน้ำต้นทุเรียนนะฮะทุเรียนของผมก็ซึ่ง ผมใช้ไปแล้วนะครับก็ได้ผลจริงๆครับได้ผลลดต้นทุนในค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้า ได้มากมากๆเลยครับ
พลังงานสะอาดนะครับ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับ